ครับผม สวัสดีครับ ใส่เบ็ดปลาไหลเหมือนเดิมครับ ในเหมืองข้างหลังนะครับผม เหมืองรกๆเนี่ยครับ ยาวไปนู่นเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ซ้ำไอ้รูนี้ครับผมยังไม่ได้ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มีไม่ได้อยู่รูนี้รูนึงครับ เดี๋ยวจะซ้ำไว้ครับผม ไปครับ มีลุงครับ ครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูรูข้างหน้าครับผมที่ยังไม่ได้ตัวครับ เดี๋ยวจะหย่อนทิ้งไว้ครับผม รูตรงนี้ครับที่ยังไม่ได้ตัวครับ ผมเดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีเดียวครับผม ครับรูนี้กินแล้วครับ หัวปักเลยครับผม หาเกี่ยวได้แค่6รูเองครับ น้ำมันยังเยอะอยู่ด้วยครับ แล้วก็รกครับผม เดี๋ยวรอน้ำลดกว่านี้อีกสักหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จะได้ตัวบอล ดึงง่ายจังเลยครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้ ตัวแรกครับผม ตัวแรกก็มาใหญ่เลยครับ มันหมานครับผม ครับรูนี้ก็กินครับ ดึงเชือกเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ น่าจะอยู่ครับ โอ้อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ ไปต้องจบครับผม โอ้โหโอ้โหดึงดึง ใจเย็นลูกใจเย็น เป็นรากไม้ด้วยครับ โอ้โหดึงแรงครับดึงแรงครับ ตัวแค่ไหนดึงแรงขนาดนี้ แต่ก็ไม่เชิงว่าแรงมาก เกี่ยวเชือกอย่างเดียวครับ โอ้ ดึงพอได้อยู่ครับ โอ้ น่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้ น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ เสียวเชือกอย่างเดียวครับ หาซื้อเชือกใหญ่ไม่ได้ครับ ขึ้นแล้วครับ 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 โอ้ น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ โอ้โห เอาแทงฝั่งนี้ช่วยครับ เสียวเชือกครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ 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 โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ เชือก เสียวเชือกครับ โอ้ เชือกเกือบเลยครับ ตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ครับ อุ้ย ตัวใหญ่ครับ อุ้ย ตัวที่สองครับผม อุ้ย เชือกเกือบขาดเลยครับ มันหมายครับ รูนี้ก็กินแล้วครับ ดึงเชือกเข้าไปแล้วครับผม เรามาดูกันครับ น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับผม ติดอะไรไม่รู้ครับ โอ้ย ใจเย็น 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 โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสียวครับ โอ้โห สู้แรงครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันครับ ตัวใหญ่ครับผม โอ้โห โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ยตัวที่สามครับผม โอ้ยใหญ่ๆกันเลยครับ ครับ รูนี้ก็ดึงเชือกครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ข้างล่างเป็นไม้ด้วยครับ เชือกเล็กกลัวขาดอย่างเดียวครับ มีแต่ไม้ทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้ ตัวใช้ได้ครับผม ตัวที่สี่ครับมันหมานครับผม เอาแล้วครับ ไอรูที่เกี่ยว มาเกี่ยวซ้ำไว้ครับผม กินหัวทิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ไม่สู้ครับผม แน่นครับไม่สู้แต่แน่นครับ น่าจะโอ้อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่ครับโอ้ยติดปลายปากแล้วครับ อุ้ยมันหมายครับผม สรุปผลงานครับผม เกี่ยว6รูครับผม ได้5ตัวครับ ตัวใหญ่ๆสวยๆครับผม มันหมานครับ เหลืออีกรูนึงครับผม รูนั้นเป็นโพรงเลยครับ แต่ยังไม่กินครับผม เดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาดูครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม ได้เท่าคลิปที่แล้วเลยครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ